เรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ และการเปิดเทอมวันนี้อบอุ่นกว่าทุกคน แปดสิบแปด ได้เข้าสู่กิจกรรมวันมหัศจรรย์สุภาพบุรุษสุภาพปี สองห้าหกสอง ขอเสียงปรบมือ โอเค ไม่ปรบมือให้กับพี่
ใช่ ใช่ เอส เอ ที ให้กูดู
คืออะไร วิดีโอวิดีโอวิดีโอ
กูแมลงวะ
ปาก
วิดีโอ
ถ่ายวิดีโอเฉยๆเลยอะ
เอา
งงว่ะ
อ่ะเราจะให้อันเล็กก่อนหรืออันใหญ่ เปิดเอง
ไม่เอากูขอหยิบทีละชิ้น
อ่ะหยิบทีละชิ้น
ล้วง
หยิบให้กูดิไม่งั้นกูเห็นทั้งหมดดิ
อ่ะ เอาอันเล็กก่อน
อีอุ้ยเงินหรือเปล่านะ
อุ้ย
ได้
พออยู่ในงบที่ยังจ่ายได้นะครับ ยังยังยังพอจ่ายได้
อุ้ยยังไม่
อันสุดท้ายอันนี้คือซองมรดก
อันนี้กลางกลาง
อันนี้คือซองมรดกเฮ้ยมีกลางไหมครับ
อันเนี้ย
มา
อันนี้คืออะไร
อันนี้คือซองมรดกที่ที่แบบว่า ขึ้นมา
ใช่
เข้ากล้อง
อ๋อ ไม่เรามีคนมาป่ะ
เร็วเร็วเร็วรีบรีบดี
นี่ขอดูกันขอดูกัน โอ้ยเยี่ยมมาก เยี่ยมมาก
โชว์กล้องโชว์กล้องโชว์กล้องก่อน
ขอเยี่ยม
ไอสัตว์เร็วเร็วไอ้เหี้ย
เยี่ยมมาก ใครเป็นคนทำ
โอ้
ไอ้เหี้ยเหมือนหน้าเลยอ่ะ
ไม่ทำอ่ะ
ทำไมการตัดต่อนี่กากมาก สู่สู่
พอแล้วไอ้เหี้ย
อ๋อโอเค อันนี้หาตั้ง
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
นี่ครับเรามาทัวร์กันนะครับ
อะไรอ่ะน้ำท่วมเหรอ น้ำท่วมเหรอ
ไม่เรียนแล้ว ไม่เรียนแล้ว อุ้ยจะร้องไห้อ่ะ
ไอ้เสนอหน้าเสนอหน้า
เขียวอะไรอ่ะหกเล้งของเราอีก
ดูไม่ได้
How to get along. ได้ ทำไมตลกอ่ะ
ดูมาแล้วดูวันแรกเลยจ้า
ได้ได้แฟน
ก็ถ่ายวิดีโอไง ไม่ได้
ติดปะเนี่ย
แต่วันแรกเลยฮะ
ติดปะเนี่ย
ไม่รู้ติดไม่รู้ติด
นี่นี่นี่พี่ไม้ถ่ายคนนี้หน่อยผู้สูงให้ดูหน่อย
สวัสดีค่ะ
ดูน้องนี่ น้องให้ยืนนิ่งๆอ่ะพี่ก็อยากได้วิดีโอ ทำนี้
ขอตัวอย่างหน่อยค่ะ ขอตัวอย่างหน่อยค่ะ
หนึ่งสองสาม
เอาให้จบแล้วจบเลย เอาจริงดิ เออ กูไปลองด้วย
งอ
สี่รอบก็ ทีแล้วก็กระโดดตามข้าวสองรอบ
กระโดดตามเขา
หลีโลดยัดเค
พอแล้วเดี๋ยวเมมเต็ม
ต้อนรับอาร์ติสสิงห์นะมาถึงสี่ศูนย์สี่ครับผม
มาจากสี่ศูนย์ห้าครับ
สวยสวยแล้วก็จะมาด้วยครับ อ๋ออีกนิดนึงก็โอ้โหเกิดกันเลยนะครับเนี่ยเรียกว่าที่ก่อนจากต่างจังหวัดเลยนะครับผมครับ เราเราจะถ่ายที่มาจากนอกโลกขอเชิญกันได้เลยครับขอบคุณครับ
แล้วก็คือร้อนมาก ใครโดนบอกตายนะใครโดนบอกตาย
เดินเดินมาเดินมาไม่ได้เดินมาฮอลลีวูดอ่ะ
ไอ้ดอกมันมันเยอะอ่ะ
เฮ้ยควันมันไม่เยอะแล้วอ่ะ
แกกลับกัน
อุ้ยโทษนะคุยในห้อง
อ้าวใช่ป่ะ ในธีมชุด โลกในอนาคตนะครับมนุษย์ในอนาคตก็คงจะต้องเป็นอะไรที่ไฮเทคใช่ไหมครับก็คงไม่ใช่เอาอะไรมาทำง่ายๆครับมันก็ ครับก็คือทั้งหมดนี้นะครับก็มีมีรีไซเคิลบ้างแล้วก็ถามว่ามีซื้อไหมบอกตรงเลยมีซื้อแก้วมาเพิ่มหนึ่งหนึ่งอันครับคือแก้วเนี้ยถามผมว่าแก้วใหม่หมดมีแก้วใหม่หมดเลยหรือเปล่าก็คือมีแก้วเก่าด้วยที่ใช้แล้วแล้วคือมันไม่พอครับก็เลยซื้อมาเพิ่มอันหนึ่งอันนี้บอกตรงๆเลยไม่ได้โกหกแต่ว่าไฟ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 มีแล้วครับไฟไฟมีแล้วนะครับแล้วก็ทำมาให้เป็นแบบว่าเป็นอุปกรณ์ในอนาคตนะครับเอาไว้ใช้หมวกนี้ผมเปรียบเหมือนว่าเป็นหมวกที่เอาไว้สังเคราะห์แสงอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็เอามาใส่ให้ ใส่ให้เจ็ตข้างหลังนะครับ ถ้าเวลามันเวลามันดูดแสงแล้วครับมันก็จะขึ้นไฟ ครับ ก็ ก็ต้อง ครับแล้วก็ ครับผมก็กว่าจะทำได้มันทำนาน
เออ
ขอบคุณครับ
เออสรุปไฟช็อตนะคะ โอเคค่ะ เป็นชุดที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ เป็นชุดที่เน้นการมีแสงในตัวเองนะคะ
Past week. As you have heard from your director, Suankularb Wittayalai School and Raffles Institution has many, many years of history together. So we are really excited and really thrilled to continue this very long-standing partnership. We have a student who will be sharing a little bit more about how the experience of the group has been this past week. But I think on behalf of the teachers, we want to thank the wonderful teachers of Suankularb Wittayalai School for their warmth, their hospitality, and their thoughtfulness. So there were many teachers that we met, and some of them include Ajahn Ning.
In Bangkok on Friday, we have really experienced the genuine hospitality of Thai people and of Suankularb students. We will be in Thailand until tomorrow. During this time, we have learned much more about Thai culture and your school. Thank you for having made our time here during this exchange program so meaningful. It is truly our pleasure to be able to meet you. Thank you. ครับ พวกเรามีครูสองคนและนักเรียน สิบเอ็ด คนครับ ตั้งแต่พวกเรามาถึงประเทศไทยวันศุกร์ที่แล้ว รู้สึกถึงการต้อนรับอย่างอบอุ่นของคนไทยและของนักเรียนสวนกุหลาบมากมาย พวกเราจะอยู่ในประเทศไทยถึงวันพรุ่งนี้ แล้วพวกเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยมากขึ้น ขอบคุณทุกคนมากที่ทำให้การแลกเปลี่ยนครั้งนี้มีความหมายที่ดี ยินดีที่ได้รู้จักครับ
Really? I think it's a breeze if you know how.
What does the man mean?